ต้องบอกเลยว่าปี สองพันสิบแปด นะครับ ถือว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการ E-Sports เลยนะ เพราะว่าเงินรางวัลเนี่ยมันสูงกว่าหลายปีก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากเกมแนว MOBA หรือว่าเกมแนว เอฟ พี เอส ที่มีเงินรางวัลมากมายทุกปี ปีนี้เกมแนว Battle Royale ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกัน จากการเก็บข้อมูลของเว็บไซต์ Esport Earning และแหล่งอ้างอิงจากเว็บไซต์ Esport Observer พบว่า สิบ เกมที่มีการจัดอันดับแข่งขัน E-Sports มียอดเงินรางวัลรวมกันสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเลย หรือประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าแหล่งข้อมูลที่หามานะครับเป็นแหล่งข้อมูลที่อัปเดตในช่วงเมื่อสิ้นปี สองพันสิบแปด ครับ ถ้าหากว่าตอนนี้มันมีการอัปเดตเนี่ยและมันไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยครับ แล้ววันนี้พวกเราชาว GameFever จะมาพูดถึง สิบ อันดับเกม E-Sport เงินรางวัลมากที่สุดในปี สองพันสิบแปด จะมีเกมอะไรบ้าง ลุย อันดับ สิบ Call of Duty World War ทู ก่อนที่เกม Call of Duty จะออกเกมภาคใหม่อย่างเกม Black Ops สี่ มันก็เป็นปกติครับที่ทาง Activision จะจัดการแข่งขัน E-Sport ทิ้งท้ายให้กับเกม World War ทู ซึ่งถึงแม้ว่าเกมภาคนี้จะเป็นเกมที่เหล่า pro player ไม่ค่อยจะชื่นชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าเมื่อจบปีแล้วเนี่ย ยอดเงินรางวัลของทุกการแข่งขันรวมกันได้มากถึง สี่จุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเลย จากการจัดการแข่งขันทั้งหมดเพียงแค่ สามสิบหก ทัวร์นาเมนต์เท่านั้น ซึ่งซีรีส์ pro player จากทีม Evil Genius สามารถทำเงินไปได้มากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์เลยทีเดียว อันดับ เก้า StarCraft สอง เกมเก่าแก่ที่สุดจากทางค่ายหิมะ Blizzard ที่มีการจัดการแข่งขันในปี สองพันสิบแปด มากถึง สามร้อยแปดสิบ กว่าทัวร์นาเมนต์เลย ทั่วโลกนะ ซึ่งมันก็มีการแข่งขันตั้งแต่ทัวร์เล็กๆ ไปจนถึงทัวร์ใหญ่ๆ และที่สูงที่สุดก็น่าจะเป็นการแข่งขัน StarCraft World Championship ที่จัดการแข่งขันรอบ final ในงาน BlizzCon แจกเงินแชมป์ผู้เข้าแข่งขันกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์ แสดงให้เห็นเลยครับว่าถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมเก่า แต่ในวงการ e-sport เนี่ยเกมนี้ก็ยังครองอันดับต้นๆอยู่ ซึ่งยอดทัวร์นาเมนต์รวมกันทั้งหมดทุกรายการนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งผู้เล่นที่ทำเงินได้สูงสุดในปีนั้นก็คือ Serral pro player ชาวสวีเดน สามารถทำเงินได้สูงสุดถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามสิบแปด ดอลลาร์เลยครับ อันดับ แปด Hearthstone เกมการ์ดสุดฮิตที่เป็นอีกหนึ่งเกมของทางค่าย Blizzard ครับ ซึ่งยอดเงินรางวัลปี สองพันสิบแปด พุ่งสูงขึ้นจากปีที่แล้วกว่า สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบๆเท่าตัวเลย ซึ่งทั่วโลกมีการจัดการแข่งขันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทัวร์นาเมนต์ ยอดเงินรางวัลมากถึง สี่จุดเก้าห้า ล้านดอลลาร์ หรือกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทเลย ซึ่งผู้เล่นที่สามารถทำเงินได้สูงสุดก็คือ ทอม หกศูนย์สองสองเก้า pro player ชาวไต้หวัน ที่สามารถทำเงินได้มากถึง สองแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียว เจ็ด Hero of the Storm ยังอยู่กับเกมของค่าย Blizzard ครับ กับ Hero of the Storm ถึงแม้ว่าเงินรางวัลจะลดลงกว่าปี สองพันสิบเจ็ด แต่มันก็เรียกได้ว่านี่เป็นการทิ้งทวน และสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสุดท้ายในฐานะ Top สิบ เจ้าแห่ง E-Sport ปีหน้าทาง Blizzard ประกาศออกมาแล้วครับว่าทางเกม Hero of the Storm จะยกเลิกการแข่งขัน Hero E-Sport ซึ่งมันทำให้การแข่งขัน Hero of the Storm Global Championship ก็ต้องหายไปด้วย และยอดเงินรางวัลรวมในปีนี้มากถึง หกจุดห้าสอง ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยผู้ที่ทำเงินได้สูงสุดก็คือเสกผู้เล่นชาวเกาหลีจากทีม เอ็ม วี พี Black ที่สามารถทำเงินได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์เลย หก Overwatch มันก็ยังเป็นเกมของทางค่าย Blizzard ครับกับเกม Overwatch ที่ต้องบอกเลยว่าในบ้านเราปีนี้ก็ไม่ค่อยเฟื่องฟูเท่าไหร่นัก แต่ถ้าว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยการแข่งขัน Overwatch กลับทวีคูณและร้อนแรงอย่างฉุดไม่อยู่ เงินรางวัลในปีนี้ถือว่ามากกว่าปี สองพันสิบเจ็ด เกือบเท่าตัว ซึ่งการแข่งขัน Overwatch League นะครับแจกเงินกว่า สามจุดห้า ล้านเลย แล้วก็มีรายการอื่นๆ ยอดรวมกันนะครับมากกว่า หกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือกว่า สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่ง pro player ที่ทำเงินได้มากสุดก็คือ Fury pro player จากทีม London Spitfire ที่สามารถทำเงินได้มากถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลย อันดับ ห้า PlayerUnknown's Battlegrounds หนึ่งในเกมแนว Battle Royale ที่ฮิตกันบ้านแตกจากทางผู้พัฒนา พับ จี Corporation ที่ผลักดันให้เกม พับ จี นะครับมีการแข่งขัน e-sport แบบจริงจัง ถึงแม้ว่าจะมี pro player หลายๆคนนะครับออกมาบอกว่า พับ จี มันไม่สามารถเป็น e-sport ได้ก็ตาม แต่ถ้าว่าเงินรางวัลในปีนี้ก็ยังสูงกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็น่าจับตามองแล้วครับว่า พับ จี เนี่ยจะมีการเติบโตในวงการนี้ได้อีกไกลแค่ไหนซึ่งยอดเงินรางวัลรวมนะครับของปีนี้มากถึง หกจุดเจ็ดสาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองร้อยสิบแปด ล้านบาท โดย pro player ที่ทำเงินได้มากสุดของปีนี้ก็คือ Lion เค เค ผู้เล่นสัญชาติจีนแผ่นดินใหญ่จากทีม Oh My God ที่ทำเงินไปคนเดียวถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ สี่ League of Legends หยุดไม่อยู่จริงๆ กับหนึ่งในตำนานเกม MOBA อย่าง LOL ที่มีเงินรางวัลทิ้งห่างจากอันดับก่อนหน้าอย่าง พับ จี แบบครึ่งต่อครึ่ง รวมถึงเงินรางวัลในปีนี้ยังมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า นับจากปีที่แล้ว ซึ่งเงินรางวัลปีนี้มากถึง สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งเงินรางวัลของรายการ LOL World Championship นะครับ มียอดเงินรางวัลมากถึง หกจุดสี่ ล้านเลยในรายการเดียวนะ และผู้เล่นอย่างดุกจากทีม Invictus Gaming ที่ได้แชมป์รายการใหญ่ไปสามารถกวาดเงินรางวัลไปคนเดียวมากถึง สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์เลยครับ สาม Fortnite เกมแนว Battle Royale สุดแหวกแนวที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับมันฮิตกันทั่วโลก ซึ่งตัวเกมนะครับมีผู้เล่นมากกว่า พับ จี หลายเท่าตัวเลยครับ แถมเกมนี้ยังขึ้นหิ้งมียอดคนดูใน Twitch มากสุด ติดต่อกันมาอย่างยาวนานเลย ซึ่งยอดรวมของปีนี้นะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าหก ล้านดอลลาร์หรือราวๆ หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท และทาง Epic Games นะครับได้ประกาศออกมาว่าเงินรางวัลของปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเลย เพื่อที่จะให้ Fortnite เนี่ยเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการ e-sport ซึ่งผู้เล่นที่ทำเงินได้มากที่สุดก็คือ Tfue ที่สามารถกวาดเงินรางวัลไปคนเดียวมากถึง สี่แส แสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เลยครับ สอง Counter Strike Global Offensive เป็นเกมที่มีทัวร์นาเมนต์เยอะมากที่สุดของปีแล้วครับ พอยอดจากเว็บไซต์ eSport Earning เกมนี้มีการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ทัวร์นาเมนต์ มีทั้งทัวร์ใหญ่ทัวร์เล็กที่แจกเงินกันแต่ละทัวร์เป็นแสนเป็นล้านดอลลาร์เลยครับ ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เกมนี้มียอดเงินรางวัลรวมมากกว่า ยี่สิบสองจุดสี่เจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งทาง Device pro player จากทีม Astralis สามารถทำเงินมากสุดในปีนั้นไปกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น ดอลลาร์เลยในคนเดียวอันดับที่หนึ่งที่หนึ่ง Dota ทู ตามคาดเลยครับสำหรับเจ้าแห่ง E-Sports ที่มีเงินรางวัลมากที่สุดอย่าง Dota ทู กับการแข่งขันทั้งทัวร์นาเมนต์ Major และ Minor ตลอดทั้งปี และตบด้วยการแข่งขัน The International Tournament หรือ ที ไอ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการแข่งขันที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลก ซึ่งแชมป์งาน ที ไอ ในปีนั้นอย่างทีม โอ จี ได้รับเงินรางวัลไปมากถึง สิบเอ็ดล้านสองแสนดอลลาร์เลยครับ และเงินรางวัลรวมของเกม Dota ในปี สองพันสิบแปด ก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดสองหก ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งผู้เล่นที่ทำเงินได้มากที่สุดก็คือเจอแหลกผู้เล่น support จากทีม โอ จี ที่ได้เงินรางวัลกวาดไปกว่า สองล้านสองแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ หรือกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านบาท คือคนเดียวนะ รวยแบบไม่ต้องทำงานทั้งชาติได้เลยอ่ะ จบกันไปแล้วครับกับ สิบ อันดับเกมที่ครองตำแหน่งเจ้าแห่ง E-Sports ในฐานะที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในปี สองพันสิบแปด นี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวงการ E-Sports เราเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเงินรางวัลในปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนหน้าเกือบเท่าตัวก็โอเคผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราชาว GameFever ด้วยครับ หรือถ้าหากว่าใครอยากติดตามข่าวสารวงการเกม ข่าว E-Sports ข่าวเกมมือถือ ท่านก็สามารถกดไลค์ Facebook Fanpage GameFever ได้เลยครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า